กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนชาวหมาเหงาที่จริงใจทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว เย้ <laughs> ในเกมเกมชื่อว่าอะไรวะ ลืม Unbothered นะครับ ซึ่งเรื่องย่อของเกมนี้ก็คือโลกกำลังจะล่มสลายครับ และการไม่เอาอะไรเลยของเราเพราะรู้ว่าโลกกำลังจะแตกนะครับ ก็เลยปล่อยตัวปล่อยใจอยากทำอะไรก็ทำนะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เกมบอกให้หยิบเบียร์ขึ้นมาครับ โหนี่ไง เรานั่งอยู่หน้าทีวีแล้วมีเบียร์อยู่สามขวดนะครับ ก็คือจัดเบียร์แต่วันเลยนะครับ ก็คือ โลกกำลังจะแตกแล้วก็เออกินเบียร์ย้อมใจซะหน่อย โอเค ไป เขาบอกว่าอะไรอ่ะ กินเหรอ คลิกซ้ายกิน อือหือ กิน โอ้โห กินเสร็จ เคลี้ยงเลย กิน โอ้โห รู้สึกดีมากเลย หยิบมาอีก ที่ระเบียงก็มีอีก กินเข้าไป เดี๋ยวเมื่อกี้ เมื่อกี้เรา เรากินจนไอเลยวะ อ่ะ กินอีก โอ้ โลกกำลังจะแตกแล้ว อืม แดกไปให้เมา โยนไปโดนหัวใครไม่รู้ ช่างแม่ง อืม สุดท้ายพวกมึงก็ตายกันอยู่ดี อืม โอ้โห เราแม่ง กินหนักเอาเรื่องเลยว่ะเพื่อนๆ เฮียกินไปกี่ขวดแล้วเนี่ย หกเจ็ดขวดแล้วอะ ไปเช็คที่ตู้เย็นดิ เผื่อมีเบียร์อีก ไม่พอ เบียร์ต้องมากกว่านี้ โอ้หน้าทีวีก็มี เอาไม้หมด ตู้เย็นกูอยู่ไหน อืม โอ้ เลอด้วย อืม เวียง โอ้ ดูตู้เย็นดิ เบียร์หมด เฮ้ย อะไรวะ เบียร์หมดได้ไงวะ ไปข้างนอกซื้อเบียร์ดีกว่า โอเค ไหน ทางลง เฮ้ย เรากินไปตั้งหลายขวดไม่ไม่เมาได้ไงวะ โคตรเทพเลย นี่กูอยู่ชั้นไหนเนี่ย ลงมากี่ชั้นแล้วเนี่ย โคตรสูงเลย โอ้ยมึนหัวจัง โอ้ย เช้าที่สดใส กับวันที่โลกกำลังจะแตก สภาพอากาศเยี่ยมมากเลย เหมาะแก่การดูดบุหรี่ที่สวนสาธารณะ โอ้โห แม่ง กูแม่งเป็นคนที่เหี้ยมาก แดกเหล้าก็ปาขวดลงจากตึก ดูดบุหรี่ในที่สาธารณะอีกกู อืม แม่งกูดูดทีเดียว หมดมวนเลย เป็นซันจิไม่วันพีซเลยกู ดูด ซีดอ่า ไม่หายเครียดเลยว่ะ กี่มวนแล้วเนี่ยสี่แล้ววะ โอ้โหไอ โหดูดหนักเพื่อนๆไอแล้วว่ะ เฮ้ยพักการพักผ่อนจบแล้วต้องไปร้านค้าไปซื้อเบียร์ก่อนร้านค้าอยู่ไหนวะ โอ้โหแม่ง สุดจริงๆ เฮ้ยร้านค้าถึงแล้วเว้ย ไหน ลุงขอเบียร์หน่อย อะไรอ่ะแน่ใจว่าแกจะมีตังจ่ายฉันอ่ะจำจำได้ว่าล่าสุดทำไมตัวกูมันอย่างนี้อย่างนี้วะไอ้มันเด้งเด้งวะฉันจำได้ล่าสุดแกรู้ใช่ไหมว่าฉันพูดถึงอะไรเราไม่มีตังจ่ายอะเนี่ยโอ้ดูสิใครบางคนมีเงินมาจ่ายฉันแล้วอันนี้เบียร์สี่ขวดเอาไปไปเอาฝั่งนู้นอ่ะฝั่งเคาน์เตอร์นั่นน่ะ โอ้โห รอบนี้กูมีเงินจ่ายเว้ย สุดท้ายโลกจะแตกอยู่แล้ว เงินแม่งก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี โอ๊ยโว้ยเอ้ยไม่ไหวอ่ะเมาหลับ อือหือ เชี่ยตื่นขึ้นมาแล้วว่ะนี่เราตื่นมาในบ้านนะเพื่อนๆเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นอ่ะ นี่ใช่ไหมโลกแตก ใช่ใช่ไหม ทีวีไม่มีสัญญาณแล้วครับ อะไรวะเหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะเสียงดำ ข้างนอกวุ่นวายไปหมด เบียร์น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับไหนเบียร์ กินอีกอ๋อ โอ้โหแม่งมืดหมดแล้วเพื่อนๆบรรยากาศแย่มากเลยอะ บางทีเบียร์ขวดก็น่าจะเป็นทางออกที่ดี เบียร์อีกขวดอยู่ไหนดูดบุหรี่ไปก่อนแล้วกัน อ่าซีด ไหน เบียร์โอ้เนี่ยเราซื้อมาแล้วอยู่ในตู้เย็นกระดก อ๋อวันนี้เป็นวันที่เยี่ยมจริงๆ เป็นวันที่มีความสุขสุดๆได้ซดเบียร์ได้ดูดบุหรี่ทั้งวัน เด็กมันเสียงดังอะไรอยู่ตรง สนามเด็กเล่นวะลงไปดูสักหน่อยโอ้ย อุ้ยถุยน้ำลาย กู เออ ลงไปสั่งสอนหน่อยดิคนแม่งจะพักผ่อน วันนี้อุตส่าห์อารมณ์ดีเสียงดังอะไรกันลงไปดูสิแล้ว quest บนขวาแม่งบอกให้ถุยน้ำลายใส่เด็กที่กำลังเสียงดังอยู่ที่สวนหลังหลังตึกด้วยนะครับโอ้โหเหี้ยเหี้ยมากกู ดูดิไหนวะเด็กๆนั่นเหรอ เฮ้ยไอ้หนู บอกบอกอย่าเสียงดังอ้าว ไม่ใช่นี่หว่าคนนี่หว่าขอโทษครับ บุหรี่นี้ผมขอเป็นการไถ่โทษแล้วกันครับ สี <laughs> นี่กูถุยน้ำลายใส่มึงนี่กูดูบุหรี่มึงอีกแล้วเนี่ยโอ้โหสุดจัดเลยกู ไหนวะเด็กเสียงดังไม่เห็นมีเลยทิสเตอร์คนนี้ชื่อทิสเตอร์ไม่ได้เจอกันนานนะใครวะกูรู้จักมึงไหมเนี่ยฉันคิดว่าแกกำลังติดฉันอยู่สามสิบชมักเมื่อนานมาแล้วสามสิบชมักคืออะไรอ่ะค่าเงินเหรอลืมมันไปแล้วเหรอแน่นอนแกลืมไปแล้วแน่ๆเลยและแกต้องการอะไรล่ะเงินเหรอมันไม่มีวันเป็นจริงหรอกแกแม่งเป็นเพื่อนที่แย่มากๆแต่ก็ยังคงเป็นเพื่อนอยู่ดีฉันเดาว่าแกจะฟังฉันนะฉันเห็นใครบางคนกำลังขนเบียร์แปลกๆอยู่นะใกล้ๆกับร้านค้าตรงถังขยะเนี่ยบางทีแกอาจจะไปดูแถวนั้นก็ได้นะทีนี้ก็ใส่หัวไปได้แล้วไปพ้น อืม ถุยน้ำลายใส่หน้าแม่งที <laughs> ไหนดูดิใครกำลังขนอะไรแปลกๆลงถังขยะนี่เหรอ นี่เหรอเบียร์ เฮ้ยไม่ใช่เบียร์น้ำอะไรวะเนี่ย อืมทิ้งที่น้ำอะไรม่วงๆก็ไม่รู้กินไปแล้วใช่ป่ะเนี่ยใช่อันนี้มั้ยเนี่ยไหนดูดิเฮ้ยตรงนี้มีขวดนึงว่ะ กระดก กินให้หมด กินไปสองขวดแล้วว่ะเบียร์แปลกๆเหรอโอ้โหตรงนี้เต็มเลย เพื่อนสามสี่ขวด อืม กินสี่ขวดแล้ว อึกอึกอึกปาขวดโอ้ กินไปสี่ขวดแล้วหมดยังวะ น่าจะหมดแล้วนะ โอ้โหไอเลยกูเบียร์ม่วงเบียร์แปลกๆโอเคแต่ quest ยังไม่ผ่านเลยผมต้องลองขึ้นกลับไปว่ะ ลองลองถุยจากบนนี้ดิ อืม โอ้ย ผ่านเฉยเลยโอ้โหแล้วผมแม่งเดินลงไปอ๋อไอ้นี่มันคนละส่วนกันไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันข้างหลังไอ้ตรงนั้นมันไอ้นี่ข้างหน้านี่หว่า ออกไปซื้อเบียร์อีกแล้วโอเคเดินขึ้นเดินลงกูเฮี้ยกูเฮี้ยจัดเลยเพื่อนๆถุยน้ำลายใส่เด็กที่กำลังเล่นกันอยู่ข้างล่างอ่ะโอ้โหแม่งบัดซบมากตัวเรากินไปหมดแล้วอ่ะเฮี้ยเอ้ยทำไงดีวะเนี่ย อ๋อนี่ไง สปอนมาใหม่แล้ว โอ้ บุหรี่ด้วยบุหรี่ม่วงเบียร์ม่วงอืม ดูสิเป็นไงวะรสอะไร เชี่ยซื้อทีกูสลบเลยเออ เออ เช้าแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ยปวดหัว เช้าแล้ว โอ้ย เจอบุหรี่ม่วงไปทีสลบเลย เกิดอะไรขึ้น ดื่มเบียร์ให้ใจเย็นซะหน่อย เออ แม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย ปาขวด ใส่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านแม่งเปิดเพลงโคตรดังเลยว่ะ ต้องไปปาข้างนอกใช่ไหม ตรงไหนวะ ห้องไหนเนี่ยห้องนี้เหรอ ไอ้ มึงเปิดเพลงดังจังวะ เดี๋ยวก่อนขวดเบียร์หมดยังเนี่ยอ๋อต้องปาตรงระเบียงเวรกรรมเบียร์หมดยังวะ อ๋อนี่มีอีกมีอีกปาขวดใส่ระเบียงเพื่อนบ้าน มึงเปิดเพลงดังยังเลยวะ อ้าวไม่โดนอีกเอาไปอีกขวดนึง อืม เบาๆหน่อยดิวะ แม่งไม่หยุดเลยสงสัยต้องขุยน้ำลายใส่รองเท้าหน้าห้องแม่งแล้วเปิดเพลงดังชิบหายโหปาร์ตี้กันไอ้ห่าอืม อืม แม่งเปิดเพลงดังรบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาสงสัยต้องไปซื้อเบียร์มาเพิ่มแล้วเบียร์แม่งหมดว่ะชิบหายแล้วไง ลงลิฟต์เหรอ ใครมาวางอะไรไม่รู้ขวางอีกเนี่ยโอ้โหเพลงดังมากเพื่อนโอ้ยหนวกหูจริง แล้วดูดิเพื่อนๆแบบฉากมันกลายเป็น เนื้อเนื้ออะไรก็ไม่รู้แล้วอะเริ่มเริ่มแปลกๆแล้วอะข้างนอกเป็นไงบ้างวะโอ้โหข้างนอกก็เละแล้วอะเสาฟงเสาไฟรถชนกันพังหมดละเนี่ยร้านค้าลุง ซื้อเบียร์หน่อย เอาลุงไม่อยู่เหรออยู่ไหนลุงไปไหนเนี่ย เนี่ยเหรอ โอ้ลงไปนี่หมายความว่า ดื่มเบียร์ให้หลับไป อะไรวะเนี่ย โอ้ โลกจะแตกไม่เอาอะไรแล้วกูเบียร์ม่วงมาอีกแล้วของแรงเลยตัวนี้ โอ้ ไม่เราแม่งรวยอย่างวะซื้อเบียร์เป็นบ้าเล่นเลย แต่เราก็แม่งไม่ได้ซื้อนะเบียร์ฟรีอ่ะอ้าวเวรกรรม ทีวีก็ ดามาเจ๊งอีก โอ้ยสงสัยต้องไปดูเสากันหน่อย เป็นไรอีกเนี่ย เสาสัญญาณมันก็ดูปกติไม่น่าจะเป็นไรนะบางทีอาจจะเป็นที่ตู้ไฟก็ได้ตรงโถงอ่ะลองไปดูสักหน่อยตู้ไฟเหรอนี่เหรอตู้ไฟก็ใช้งานได้ปกตินะไม่มีอะไรอ่ะแล้วลองไปเช็คดูทีวีสักหน่อยไปหาดูไปหาซื้อรีโมทที่ร้านค้าสักหน่อยรีโมทถูกๆอ่ะอาจจะใช้การได้ก็ได้ทีวีเจ๊งนะครับอือหือ เราก็เลยต้องไป หาซื้อรีโมทหรือรีโมทเสียไม่รู้ก็เลยไปซื้อรีโมทมาเปิดจะเปิดช่องได้ไปเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โหแม่งเละมากเพื่อนๆเริ่มเละจัดแล้วอะมือในสนามเด็กเล่นตอนแรกถือค้อนแม่งเปลี่ยนไปเป็นเหมือนไส้แล้วอะเฮ้ยหรือว่าไอ้พวกที่เราเห็นนี่ก็คือโรคร้ายที่มันเกิดกับเราวะเพื่อนๆที่เราแบบกินเบียร์ดูดบุหรี่เข้าไปทุกวันโอ้อะไรวะเนี่ยตัวอะไรไม่รู้แม่งกินลุงอยู่อะเหมือนเอเลี่ยนนะเพื่อนๆหรือว่ามีเอเลี่ยนบุกโลกจริงๆวะไหนลุงซื้อรีโมทหน่อยนี่กูคุยกับเอเลี่ยนแล้วลุงแม่งโดนเอเลี่ยนสิงสู่แล้วอะพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยเออดูเหมือนเพื่อนใหม่จะฉลองให้เราด้วยเบียร์นะครับเบียร์เอเลี่ยนโอเคแดกอีกแล้ว สลบอีก อ้อ เอเลี่ยนบุกโลกจริงว่ะเพื่อนๆโอ้โหพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยจบแล้วแม่งเด้งหลุดอย่างนั้นเลยเพื่อนโอ้โหโอเคครับเพื่อนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Unbothered นะครับสรุปก็คือเอเลี่ยนบุกโลกจริงๆหรือว่าเราแม่งแค่เมาเบียร์วะแล้วก็ดูดบุหรี่แล้วก็แบบจนแบบตัวเองแม่งหลุดไปแล้วอ่ะหลุดแล้วก็แบบไอตัวแทนในเลือดเลือดแดงๆชิ้นเนื้ออะไรที่กระจัดกระจายเหมือนไส้อาจจะเป็นตัวแทนของโรคร้ายก็ได้หรือเอเลี่ยนมีอยู่จริงอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนจบคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็เป็นกำลังใจให้ผมง่ายๆโดยการกดไลค์กดแชร์โอ้โหแม่งไอ <laughs> ไอแทรกด้วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถกดติดตามผมได้แล้วครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ